บทละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยม อีสาระวีช่วงโชติโดยสิริลักษณ์ศรีสุคนออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า
คุณหญิงเกลียดสา โกรธสา ถึงกับอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้เลยเหรอคะถึงได้หนีสาไปแบบนี้อะ ทำไมอะ ทำไมคุณหญิงไม่สั่งให้สาไปตาย ทำไมคะคุณหญิงทำไม ถ้าคุณหญิงสั่งให้สาไปตายสาจะไม่ขัดขืนเลยสักนิดหนึ่งทำไมอะคุณหญิง ทำไมไม่สั่งให้สาไปตายทำไมอะ ทำไม
สามีตีตราโดยวันวิภาสามงามแจ่มออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
ออกไปจากงานแต่งฉันซะ
ไม่เอานะกั้ง อย่าพูดอะไรที่เป็นอัปมงคลแบบนี้สิจ๊ะ เขาบอกนะว่าคนเราเนี่ยจะดีจะร้ายก็ขึ้นอยู่กับคำพูดของตัวเอง อ๋อ คงเพราะว่าเธอเป็นคนแบบนี้สินะ ชีวิตของเธอถึงได้ อับปาง
อย่าลืมฉันโดยนฤดีศิรกรวิไลออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
ท่านคะ ท่านเคยสอนให้หนูเล็กเข้มแข็ง สอนให้รับมือกับคนที่เกลียดแล้วก็ดูถูกเรา ด้วยความรักแล้วก็ศรัทธาในตัวเราเอง ถ้าเรารัก เราเชื่อมั่นว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง ก็ไม่มีใครทำร้ายอะไรเราได้
สุสานคนเป็นโดยภาคระพีออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด
ที่ ทอมพยายามให้อภัยคุณทั้งคู่ แต่คุณไม่เคยสำนึกเลย ขนาดทอมตายไปแล้ว คุณยังพยายามที่จะทำลายดวงวิญญาณของทอมให้ลงคอ
เงา โดยพิมพ์กมลประเสริฐวงศ์ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด
ผลของบุญบาป ก็เหมือนกับต้นไม้ ก่อนที่จะออกผล เราไม่รู้ว่าจะออกตรงไหน แต่รู้ว่ามีแน่ เหมือนผลของบุญและบาป ที่มีจริง
และ ผู้ที่ได้รับรางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมได้แก่ สามีตีตราค่ะโดยคุณวันวิภาสามงามค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแทนหญิงนะคะวันวิภาสามงามแจ่มก็คงจะเดินทางมาไม่ทันนะคะขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะเขาก็สู้กับแอนมากแล้วก็นอนตีสี่ตีห้ากันช่วงนั้นนะคะก็คือ ทุบตีกันเยอะมากๆหมายถึงว่าอยากให้มันออกมาดีที่สุดเลยก็เห็นถึงความเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นของเขาขอบคุณแทนทุกคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ไปพบกับสองนักร้องชื่อดังกันต่อเลยนะครับจากเวที เอ เอฟ ครับเนสนิสาชน